I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
คนดู ดู MV เป็นเพื่อนโม่หน่อยได้ไหม ได้ ไป BG a year ago
<laughs>
ก่อนดู MV คนดูจำได้ไหมว่าก่อน MV นี้จะออกประมาณ2อาทิตย์โม่ spoil เพลงนี้ด้วย ตอนนั้นคนดูบอกโม่ว่า เฮ้ย เพลงออกมาตั้งหลายเพลงทำไมไม่มี MV เลย แล้วโม่ก็บอกคนดูว่าใจเย็นๆ เพลงที่จะออกเพลงต่อไปคือเพลงที่โม่ชอบมากๆ คนดูจำได้ปะ ก็คือเพลงนี้นะคะ
และมึงก็รู้กูทำมานานแต่ gotta feel the best และมึงก็รู้กูทำมานานแต่ gotta feel the best
จริงๆโม่อยากอธิบายทุกซีนเลยนะ แต่แค่แบบว่า โม่ว่าเนื้อเพลงและซีนฉากแต่ละฉากอะค่ะ มันอธิบายด้วยตัวมันเองหมดแล้วอะ แล้วใครที่อยู่กับ BG มานานหรือแบบเพิ่งมาได้ 3-4 เดือนโม่ว่าทุกคนอะ โม่ว่าทุกคนอะ อินกับเพลงนี้เหมือนกับคนใน BG นะโม่ว่า
ไอสัตว์กูต้องพิสูจน์อะไรวะไอเชี่ย แล้วมึงก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งไม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่ได้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้
ใช่ค่ะ ชื่อเพลงนี้โม่เป็นคนตั้งชื่อเพลง เพราะว่า อยากให้ทุกคนรู้ว่าที่ผ่านมา BG มันไม่ได้สบายแล้วปูพรมแดงแล้วให้เดินเว้ยทุกคน 1 ปีมันไม่ได้ง่ายเลยทุกคนดูทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ
เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งไม่ก็ไม่ตาย ชื่อกู Bad Guy สูตรกูสีคามไม่ได้หายไปไหนเพราะตอนนี้กูยังยืนอยู่กูฆ่ากูไม่ตายกูมีเลือดสีดำกูมากันถึงจุดนี้มันไม่ได้ง่ายมึงไม่ต้องขู่และกูไม่ใช่หมากเดินเกม มึงก็อย่ามาขวางทาง
ทุกคนใน โมพูดได้ปะวะ โมโดนโมไม่ได้อยู่ในเมืองโมก็น่าจะพูดได้แหละเนาะจริงๆอ่ะ อันนี้เฉพาะความคิดส่วนตัวของโมนะทุกคนอาจจะคิดว่า BG อ่ะ ต้องเวลาเข้าเมืองมาเวลาจะขึ้นแก๊งหรือว่าการจะขึ้นเป็นใหญ่หรือ การที่จะเห็นทุกคน หรือว่าสปอตไลท์ส่องเขาอ่ะเขาต้องผ่าน BG ก่อนโมเลยรู้สึกว่า1 ปีที่ผ่านมาเราจะ รู้สึกว่าเราจะต้องมีคอนเทนต์ตลอดเวลาในการแบบทำ story เพราะว่าเราคือ BG ไงทุกคนเข้าใจปะมันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ
กู สิ่งที่กูพร่ำออกทางเพลงมันก็คือเรื่องจริงที่ไม่ต้องถามคุณครูและกูไม่ได้ขี้แพ้กู bad จริงไม่ได้ bad guy เดินทางใน What City เป็นคนจริงไม่ได้เกาะใครไอสัตว์ถ้าอยากเป็น king ก็เข้ามาชิงมันลังกับกู BADGY และกู bad guy ไม่ใช่เสือซ่อนเล็บกูไม่เคยพูดเท็จกูไม่ได้มีจุดอ่อนและไม่ใช่จุดซ่อนเร้นและกูมีอะไรจะบอกจะเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ BG the bad guy พวกกูไม่เคย fake ไอ้เชี่ยไอสัตว์กูต้องพิสูจน์เลยวะไอ้เชี่ย แล้วมันก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่นี้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad แล้วมันก็รู้เส้น
ซีนนี้มันสำคัญมากๆเลยเนาะคนดูเนาะ ดูแล้วแบบว่า ยังไงพี่ดำก็คืออยู่ในใจพวกเราตลอดไปจริง
เป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้
ๆย้อนกลับไปก่อน ถ้าคนดูจำได้ใครที่เป็นแฟนคลับ BG นะคะโม่เคยนัดประชุมก่อนชิง บ้านหลังแรกที่เราจะแบบว่าจะชิงบ้านนะคะโม่ไปคุยกับพี่ดำ เอาไว้ว่า ไม่ในตอนเหตุการณ์นั้นน่ะโม่ไปประชุมตรงที่โพเศษกัญชาที่มันมีเวทีเก่าๆแล้วโม่ก็บอกทุกคนว่า บ้านมันไม่ได้ยากถ้าจะมีแก๊งแก๊งหนึ่งเข้ามาช่วย ถ้ามันเป็นไปอย่างที่โม่พูดอะบ้านมันไม่ได้แบบ เกินฝันของเราเลยแล้วพี่ดำก็เป็นคนคนนั้นที่เขาเข้ามาช่วยเราจริงๆ
ก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งใหม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่นี้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad guy
โม่บอกเลยนะว่ากลุ่มก้อนหรือว่าแก๊งของพี่ดำทั้งหมดที่เข้ามาช่วย BG อ่ะ กลุ่มนั้นคือกลุ่มที่ดีมากๆอีกกลุ่มหนึ่งเลย แล้วก็ไม่เคยทิ้ง BG ไปไหนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ แล้วก็พร้อมที่จะ support ทุกๆอย่าง ใครที่พร้อมก็พร้อมที่จะเข้า BG ตลอด บางคนที่ยังไม่ได้เข้าแก๊ง BG เพราะว่าเขายังไม่พร้อม อย่างเช่นยังไม่มีรถ ยังไม่มีมีด หรือแบบว่าแต่ใจทุกคนน่ะพร้อมที่จะเข้า BG อยู่แล้วค่ะ ในกลุ่มก้อนของเพื่อนพี่ดำนะคะ นี่ คำล่า ก็เป็นน้องพี่ดำเหมือนกัน อันนี้สายฟ้า กวีนยูนะ แล้วก็มาซิริ ซึ่งเพลงนี้โมรู้สึกโมบอกกับทีมตลอดว่าเพลง <coughs> แก๊งอะแต่ละเพลงหรือของแต่ละแก๊งแม่งซ้ำกันหมดเลยว่ะ พี่อยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่มันแบบว่า แม่งไม่เหมือนใครอะแล้วก็เป็นเพลงที่มันบิ้วพลัง ไม่ใช่แบบแรปด่าแรปนู่นแรปนี่อวยตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีมลงไปหาใครสักคนมาทำให้หน่อยดีให้มันเป็นเพลงที่แบบ ปลุกไฟของเราเล่าเรื่องของเราแล้วแม่งเป็นเราอะมันไม่ใช่แบบ ฮิปฮอปด่ากันไปด่ากันมา มันดูน่าเบื่อมันก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ออกมาค่ะคนดู ต้องขอบคุณทีมนะทีมมันก็ทำได้
ไอ้สัตว์หนึ่งปีมึงคิดว่ากูจะพลาดเหรอไอ้สัตว์กูจำมานานแล้วพวกมึงว่างเหรอไอ้สัตว์กูจำแบบนี้มึงคิดว่าบ้าเหรอกูมาถึงจุดนี้กูคงไม่เฟียกูคงไม่เลี้ยวมั้งไอ้สัตว์หนึ่งปีมึงคิดว่ากูจะพลาดเหรอไอ้สัตว์กูจำมานานแล้วพวกมึงว่างเหรอไอ้สัตว์กูจำแบบนี้มึงคิดว่าบ้าเหรอกูมาถึงจุดนี้กูคงไม่เฟียกูคงไม่เลี้ยวมั้ง มึงก็รู้กูทำมานานแต่ gotta feel it back เสียชื่ออย่าเสียสัตว์แต่ถ้ามึงเสียเลือดก็มึงก็เสียชาติ
ต้องบอกว่าไอ้ MV ตัวนี้ที่ออกมาได้คนดูขออนุญาตที่แม่งหยุดบ่อยๆนะคนดู ต้องบอกว่า MV เนี้ย 90% เป็นบีฟของทีมทั้งหมดเลยนะคะ ทีมเป็นคนตั้งใจทำ MV นี้มากๆ โม่ช่วยแค่แบบ พูดไปในสิ่งที่โม่อยากได้แค่แบบคอนเซปต์นิดเดียว แต่การกระจายการลง detail การทำซีนหรือการ เรียบเรียงเนื้อเพลงอะค่ะ คุยกับคนที่ mix เพลงหรือโปรดิวเซอร์เนี่ยเป็นทีม แล้วก็เป็นทีมหลังบ้านพวก ส่องแสงหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนดูทั้งหมดก็จะเป็นน้องๆทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้ออกมา ซึ่งพี่ว่ามันเล่าเรื่องราว1ปีได้ดีมากจริงๆ1ปีของ BG มัน สุดจริงคนดู
และมึงก็รู้กูทำมานานแต่ gotta feel it back เสียสัตว์แต่ถ้ามึงเสียเรื่องก็มึงก็เสียชาติไอ้สัตว์ตอนนั้นกูแยกย้ายผ่านมา1 ปีตอนนี้พวกกูกำลังโตและกูก็ไม่สนใจเส้นทางจะใหญ่หรือว่าจะสูงและกูไม่คิดมานั่งมาแก้เพราะว่าข้างหลังกูมีเป็นฝูงและเชื่อศรัทธาของกูกูไม่สนใจคำของพระเจ้าและกูกลับมารอบนี้กูเอาจริงๆกูไม่ได้ห้าว BG กู bad guy GG ไม่น้ำลายมึงก็รู้กันดี bad guy กูไม่ใช่ของตายเชี่ย ไอสัตว์กูต้องพิสูจน์อะไรวะไอเชี่ย แล้วมันก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งไม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้
ก่อนขออนุญาตหยุดอีกรอบนึง <laughs> อย่างที่สองแสงบอกในแชทเมื่อกี้ว่าชื่อเพลงโมเป็นคนตั้งเนาะก่อนหน้านี้ โมพูดได้ป่าวว่าทีมขออนุญาตนะทีมตั้งชื่อเพลงนี้ว่าอะไรรู้ป่ะคนดูให้เดาดิ ทีมตั้งชื่อเพลงนี้ว่า just be happy ก็แค่มีความสุขอะ <laughs> ทีมตั้งชื่อแบบเนี้ยพี่ก็บอกว่าทีมไม่ได้ just be happy มันคือแบบ ก็แค่มีความสุขอะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ชื่อแก๊งแม่งโคตรไม่มีแบบ energy เลยมันโคตรแบบมึงแค่มีความสุขอะ1 ปีมึงแค่มีความสุขอะทีมมันไม่ได้โอ้ <laughs> พี่แบบว่าทีมเพลงมันแบบหนักแน่นขนาดนี้มึงจะ just be happy ไม่ได้นะทีม ทีมพี่ขอโทษที่แบบเล่าให้คนดูฟังพี่ขอโทษจริงๆแต่แบบมัน just be happy ไม่ได้จริงๆเพลงเนี้ยพี่มันก็เข้าใจพี่นะพี่ขอโทษ
ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad guy และกู bad guy bad guy และกู bad bad guy และกู bad guy
ต้องให้เครดิตทีมครับเพลงนี้ต้องให้เครดิตน้องเลย
ต่อให้กูนับหนึ่งไม่ก็ไม่ตาย ชื่อกู bad guy สูตรกูสีคามไม่ได้หายไปไหนเพราะตอนนี้กูยังยืนอยู่มึงฆ่ากูไม่ตายกูมีเลือดสีดำกูมากันถึงจุดนี้มันไม่ได้ง่ายมึงไม่ต้องขู่และกูไม่ใช่หมากเดินเกม มึงก็อย่ามาขวางทางกู สิ่งที่กูพร่ำออกทางเพลงมันก็คือเรื่องจริงที่ไม่ต้องถามคุณครูและกูไม่ได้ขี้แพ้กู bad จริงไม่ได้ bad guy เดินทางใน WhatCity เป็นคนจริงไม่ได้เกาะใครไอสัตว์ถ้าอยากเป็น king ก็เข้ามาชิงมันละกับกู BADGY แล้วกู bad guy ไม่ใช่เสือซ่อนเล็บกูไม่เคยพูดเท็จกูไม่ได้มีจุดอ่อนและไม่ใช่จุดซ่อนเร้นและกูมีอะไรจะบอกจะเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ BG the bad guy พวกกูไม่เคย fake ไอ้เชี่ยไอสัตว์กูต้องพิสูจน์อะไรวะไอ้เชี่ย
ไอสัตว์กูต้องพิสูจน์อะไรอีกวะไอเชี่ย
แล้วมันก็รู้เส้นทางเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งไม่ก็ไม่ตายต่อให้
ขอโทษที่พูดคำหยาบนะคนดูร้องเพลง
ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad แล้วมันก็ รู้ซึ่งจะเป็นอย่างไร ต่อให้กูนับหนึ่งไม่ก็ไม่ตายต่อให้กูแพ้ แค่นี้ไม่เท่าไร มึงจำชื่อกูไว้เลย BG กู bad guy
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้บาลอนเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้บาลอนเหรอ นี่บาลอนเหรอ อ๋อขอโทษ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 พี่โฟกัสผิดจุดใช่ไหม อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษบาลอนโทษ ทุกคนเขาเท่หมดเลยอ่ะดูดิ ดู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 ไอ้เกลดูไอ้เกลดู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  แล้วดูรอน โอ้ยขอโทษขอโทษพี่โฟกัสผิดจุดอีกแล้วขอโทษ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  แล้วชอบกอด้วยต่อประเด็น โอ้ยขอโทษค่ะอีกแล้วขอโทษน้องน้องพี่ขอโทษน้อง โคตรเท่ ตอนแรกโม่ไม่คิดว่าคำล่าจะเข้า BG ด้วยซ้ำค่ะเพราะว่าเขาแบบว่า เออเขาก็ฮอตอยู่แล้วเขาก็แบบเออมาจริงอะไรเงี้ยโม่ก็แบบ ดีใจดีใจ สายฟ้าไม่ต้องพูดถึงค่ะเขารัก BG อยู่แล้วยังไงเขาก็ได้เข้า เด็กน่ารัก วินก็มีความแบบขยันตั้งใจสูง ยูนะก็น่ารัก ตื่นเต้นดีเอายูนะเข้าตื่นเต้นดีค่ะทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้นมากตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่แล้วโมก็ไม่อยู่ด้วยตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้ยูนะอยู่ในแก๊ง แต่ก็รักน้องรักน้อง <laughs> แต่ก็แค่ตื่นเต้น มาสิรินี่เข้ามาช่วยนี่คือแบบน่ารักมากอะแต่บอกเลยว่าสปอนเซอร์ซาร่าหรือแบรนด์อะไรก็ได้ที่เป็นยาพาราควรเอาไปให้มาสิรินะคะทุกคน <laughs> ควร เอา ยาพาราให้มาสิริวันละหนึ่งกระปุก โมพูดแค่นี้ขอให้มาสิริโชคดีแค่นั้น แต่โมว่ามาสิริทำได้ค่ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.